อ่าสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงสองตัวนี้นะครับ อาการขึ้น ดี อี นะครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่อาจจะสับสนนะครับ อาการขึ้น ดี อี ทั้งสองตัวนี้นะครับ มันต่างกันนะครับไอตัวโน้นอาการขึ้น ดี อี มีจุดเดียวนะครับ แต่ตัวเล็กนี่นะครับ อาการขึ้น ดี อี มีสองจุดนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูอ่าเผื่อพี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านไปเจออาการนะครับ จะได้แก้ไขได้ถูกต้องนะครับ อ่าสำหรับตัวใหญ่ๆนะครับ อาการขึ้น ดี อี นะครับอ่าปั่นหมาดไม่ได้นะครับ มาจากสวิตช์ตัดตัวนี้ตัวเดียวนะครับเนี่ยครับ อยู่ข้างหลังนะครับ หน้า contact ไม่สัมผัสนะครับ มันเลยไม่ทำงานได้ขึ้น ดี อี นะครับ อ่าตัวใหญ่ๆนะครับ อ่าส่วนตัวเล็กนี่นะครับ อาการขึ้น ดี อี มีสองจุดนะครับอ่าจุดแรกนะครับอ่าสวิตช์ตัดเหมือนกันนะครับ ไม่ทำงานก็ขึ้น ดี อี นะครับอ่าต่อมาก็มีเซ็นเซอร์ฝานะครับ ตัวนี้ก็ขึ้น ดี อี ได้นะครับอ่ามีสายตรงนี้นะครับอ่ามันจะฝังอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ไปเช็คดูนะครับเนี่ยครับมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับไปเช็คกันดูนะครับ